วันนี้จะไปกินข้าวที่ริมโขงศรีเชียงใหม่นะคะ ก็คือพาพ่อกับแม่ไปแล้วก็แดเนียลก็ไป ว่าไปน้องคิ้วข่อยเราเป็นแบบมันๆจ้ะ ลอกออกแล้วด้วยนี่ ไปสักคิ้ว ไม่ได้สักหรอกสักตั้งแต่สามปีที่แล้ว แต่ว่าคือเติม เติมสี เติมสีให้มันเข้มพี่น้อง เพราะว่าข่อยมักเข้มๆเด้ แล้วก็บ่ต้องเขียนค่ะ ไม่ต้องเขียนนะคะ วันนี้ วันนี้แดเนียลก็ไปนะ ไปที่ ร้านอาหารเวียงแก้วค่ะ สั่งอูมาพี่น้อง อูจะมาถึงมื้อนี้แหละ อูไกวไกวเป เดี๋ยวค่อยให้แดเนียลนอน น่าจะนอนวันนี้หรืออะไรเงี้ย ก็ต้องลองนอนดู เพราะว่า เอ่อ เมื่อวานสั่งจุก จุกนมเวลาที่เด็กดูดนมมา นะคะ เขาก็ดูดนะ ดูดเล่นๆอยู่ ก็ไม่ร้องงอแงนะ ใช่ ไม่ร้องงอแง แดเนียลจอน เดี๋ยวให้ดูลูกชาย นี่เลย กำลังดูดจุกนมเล่นๆอยู่เลย แดเนียลจอน ลูกชายแม่ ลูกชายหมามีดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่นั่นน่ะ ดูดจุก จุกหลอกได้พี่น้องไม่ใช่จุกจริง วันนี้ก็เอาเงินให้แม่ซื้อส้มกับมะละกอมานะคะ แล้วก็สั่งบักเขียบน้ำพี่น้องบักเขียบน้อยหนานะคะ แดเนียลดีหน่อยไม่งอแง มี มีดุก มีจุกหลอกให้ดูดเล่นๆ จุกหลอก เด็กดูดเล่นก็คลายเครียดหน่อยนะคะ นี่ เห็นไหม ซื้อสองอัน สามร้อยพี่น้อง สามร้อยได้สองอันนะคะ ได้สีเขียวกับสีชมพูนะคะ นี่เพิ่งทำความสะอาดเอาออกจากเครื่องสตรีมมา มีสองอันนะตอนนี้ก็ไม่อยากให้ดูดมากนะคะ ส่วนใหญ่จะให้กินนมมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดดูดแต่อันเนี้ยมันไม่มีสารอาหารไง ใช่ นี่ไง Have to call Daniel Daniel then he he know his name.
Did you check this?
I'm going to check today. I not.
You check that. But I not pay because I sent some money the other day.
อ่า โอ้ย ดูดจุกใหญ่เลยลูกชาย ชอบใหญ่เลยได้ของเล่นอันใหม่